กันที่เรื่องของโอลิมปิกอยู่นะคะในเดือนสิงหาคมบราซิลจะเป็นเจ้าภาพมหกรรมกีฬาโอลิมปิกแล้วนะคะแต่ว่ายังมีปัญหาอีกหลายอย่างโดยเฉพาะการเป็นพื้นที่ระบาดของไวรัสซิก้าค่ะเรื่องนี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์และแพทย์ทั่วโลกร่วมกันเรียกร้องให้เปลี่ยนสถานที่หรือว่าเลื่อนการจัดมหกรรมกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนจนกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสซิก้าในบราซิลจะคลี่คลายแต่สำหรับองค์การอนามัยโลกยืนยันนะคะว่าข้อเสนอดังกล่าวไม่ได้ทำให้สถานการณ์การระบาดดีขึ้นและควรจัดการแข่งขันตามกำหนดเดิมค่ะ องค์การอนามัยโลกหรือ WHO ปฏิเสธข้อเรียกร้องของกลุ่มนักการแพทย์นักชีวจริยธรรมและนักวิทยาศาสตร์กว่า 150 คนจากทั่วโลกที่ร่วมลงนามในหนังสือที่ส่งถึงนางมาร์กาเร็ต ชานผู้อำนวยการ WHO เมื่อวานนี้ที่เสนอให้เปลี่ยนสถานที่จัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนที่นครริโอเดจาเนโรในวันที่ 5 ถึง 21 สิงหาคมนี้หรือเลื่อนการแข่งขันออกไปก่อนจนกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อซิก้าในบราซิลจะคลี่คลาย องค์การอนามัยโลกชี้แจงในแถลงการว่าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนสถานที่หรือว่าเลื่อนการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเนื่องจากไม่ได้ทำให้สถานการณ์การระบาดของไวรัสซิก้าเปลี่ยนแปลงไป ขณะที่คณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือ IOC เห็นพ้องกับ WHO ว่าไม่ควรเลื่อนหรือว่าเปลี่ยนสถานที่จัดกีฬาโอลิมปิกเพราะว่าการระบาดของไวรัสซิก้า ปัจจุบันมีประเทศที่มีการระบาดของไวรัสซิก้า 60 ประเทศทั่วโลกในจำนวนนี้มีประเทศในทวีปอเมริกาถึง 39 ประเทศ WHO แนะวิธีการที่ดีที่สุดในการป้องกันการติดไวรัสซิก้าก็คือปฏิบัติตามคำแนะนำการเดินทางโดยให้ทุกคนป้องกันการถูกยุงกัดและมีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัยส่วนหญิงตั้งครรภ์ไม่ควรเดินทางไปที่การระบาดของไวรัสซิก้าเนื่องจากหากติดเชื้อก็อาจจะทำให้ทารกที่เกิดมามีศีรษะเล็กแต่กำเนิดซึ่งในประเทศบราซิลพบเด็กที่มีศีรษะเล็กแต่กำเนิดมากถึง 1,400 คนแล้วค่ะ